งัวไม่ใช่ปลา
บูชา
มหาเตชะวันโต ธัมมภูโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโพคะวาโห สัมมา สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ตั้งอาสวะ
อาสวะ
ขยาวหัง
ขยาวหัง
โหตุ
โหตุ
อนาคเตกาเล
ประกอบด้วยศรัทธา
นำมาถวาย
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเตปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์
ข้าแต่พระสงฆ์
ถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
ในวาระ
ในวาระ
แห่งวันขึ้นปีใหม่
แห่งวันขึ้นปีใหม่
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ข้าพระเจ้า ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิต
อุทิศบุญ
อุทิศบุญ
กุศล
ข้าพเจ้า
ได้บูชา
ได้บูชา
พระรัตนตรัย
พระรัตนตรัย
ครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอแผ่บุญไป
ขอแผ่บุญไป
ให้ไพศาล
ให้ไพศาลปู่ย่า
ตาย
ตายาย
ญาติกาทั้งหลาย
ญาติกาทั้งหลาย
จงได้กุศล
จงได้กุศล
ตลอดถึง
ตลอด
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนาย
พรังเอ วะเมวะอิตุทินังเปตันตุมหังคิปเมวัสมิชตุ สัพเพปนรตุยะถามณิโชติ ระตุยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเต ทวัตวันตรายโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาทนาสีนิสนิจังวุธาปจายินติอายุวันโน สุขัง พลังเพลงนี้นะพระธรรมประสงค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงสถิตสถาพรแก่พวกเธอและครอบครัวทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยจงเจริญลาภเจริญผลเจริญสรรเสริญเจริญสุขมีจิตจำนงประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดขอสิ่งนั้นจะเป็นไปโดยทางที่ชอบขอสิ่งอันนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จดังมโนปรารถนาด้วยกันทุกท่านเทอญอายุวัฒกุวันธนวัฒกุสิริวัฒกุยาตวัฒกุภรวัฒกุวันวัฒกุสุขวัฒกุ โหตุให้จำ
หัวเปียก
ธรรมเมจังสังฆังจำเป็น
เรียนเก่งๆกันเนี่ย
อยู่หัวเปียก
เที่ยงเรียนฉลาดยักษ์ปัญญาปัญญาปฏิโปสุ จิปุริโสสารีจะปุตโตโสชยสิทธิ เที่ยง